ล้างเห็ด ล้างเห็ดเกือบสองชั่วโมง อันนี้ ต้มสิต้มอันนี้ ต้มแล้วก็ใส่ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ป๊าดสาวสีนั่งใส่จนแบบเอายาหม่องยามานวดนี่เนาะมัน มันล้าว ไล่จนล้าวเนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ เอา มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวสีเนาะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง สาวสีหาบ่ได้อาบน้ำเนาะตั้งแต่เช้า ตอนนี้เสื้อเปียกเปียกเบิดทั้งโตเนาะตั้งแต่เช้า เพราะว่า ตื่นเช้ามานี่ฝนตกฝนตกตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะตื่นเช้ามาก็ยังตกลิ้นอยู่ แต่ตอนนี้มันเช้าแล้ว ตากฝนไปเก็บเห็ดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเห็ดเนี่ยตามที่เห็นนี่ จนสิเต็มกระซ้ำเนาะ เต็มกระมัง <laughs> คือแบบ หามาแล้วก็หลังจากเปียกแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง อันขูดบัดนี้เนาะ ขูดแล้วก็จนตอนนี้ก็ อ่าเป็นเวลาตอนเที่ยงเนาะตอนนี้ตอนที่สซีอัน อยู่เดี๋ยวนี้เนาะ เที่ยงตรง ตั้งแต่เช้าๆ หามาแล้วขูดบัดนี้โอ้โหพ่อแม่พี่น้องขูดทั้งทั้งแบบว่ามันอัน เปียกๆนะมันก็เลยแบบยากเนาะเอา มื้อนี้ก็จะมาล้างบัดนี้กันเนาะล้างนี่ก็โดนเติบได้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็หนาวหนาวจนสั่นเพิ่นแหละเพราะว่ามันครึ้มๆเลยก็ลมแน่เนาะ เอา อันนี้ก็สาวสีก็จะบอกวิธีล้างเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเลยเนาะ สำหรับคนที่ฮู้แล้วก็ฮู้เนาะอันนี้ก็บอกสำหรับคนที่ยังบ่ได้ฮู้เนาะ อันนี้ก็ เอาฟอยล์ คัดหม้อนี่นะอันไอไอที่ล้างจานนะเนาะแต่ว่าอันนี้มันเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ <laughs> เขาห้องอันฟอยฟอยอันคัดหรือว่าแนวล้างถ้วยล้างจานเนาะเอาอันนี้มาคัดแบบมันออก ออกไวแล้วก็ออกสะอาดดีเนาะ เอ้า มื้อนี้สาวสีก็จะมานั่งล้างก่อนจัก จักสิจักชั่วโมงนะเกือบเกือบชั่วโมงพอได้เนาะนี่เนาะ เพราะว่ามันเฮ็ดมันหลายอยู่แล้วก็ดอกดอกมันก็บ่ได้อันนั้นปานใดเนาะ ก็ หนาวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงเฮ็ดอันนี้ออกนะประมาณเดือน เดือนเจ็ดเนาะเดือนเดือนกรกฎาแล้วก็เดือนตุลาก็เดือนตุลามันก็จะออกอีกเทื่ออื้อหมดแดงพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มีแต่ขี้ฝุ่นมีแต่อิหยังเนาะนั่นโตชาวซีนี่ อุ้ยหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนาว เอ้ามื้อนี้ก็มาล้างเห็ดเนาะนี่ เราก็เอาอันฟอยล์ นี่ แนวล้างจานเนาะ ก็มาถูมันสะอาดดีเด้ มันออกไวแล้วก็สะอาดวิธีล้างเห็ดเนาะ คันว่าเราเอามือฮุกซื่อๆมัน บ่ออกคักได้ คันเอาอันนี้ออกนี่เอ้ยคันเอาอันนี้ล้าง ออกคักอันขี้ดินหั้นเนาะแล้วก็สะอาด เมื่อวานนี่ก็เอาเมื่อวานนี่ก็ได้คุสองคุคือกันเมื่อวานนี่ก็เนาะแกงกินแน่เมื่อคืนนี่แกงกินแน่แล้วก็เมื่อเช้านี่ผัดกินขั่วกินเนาะแล้วก็กินแกงอันอุ่นกินอันเมื่อวานนี่มันกินบ่เบิดเนาะไก่นี่ก็เปิดประตูได้ไก่เข้ามาเลยแบบได้ไก่อะอุ้ยหลายเติบได้พอไหมน้องล่าง <laughs> เกือบครึ่งบ่แม่นเกือบครึ่งมือมันครึ่งมือแล้วมันกลายครึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องอันในการอันเอาเห็ดมานี่ยังบ่แล้วอยู่ตอนนี้สาวสีหาหนาวแฮงตอนนี้ค่ะเพราะว่าเปียกตั้งแต่เช้านี่สาวสีก็บ่ได้เปลี่ยนเลยนะคือแบบอันอีพ่อเพิ่นก็นั่งขูดถ่าเนาะสาวสีก็ไปไปเก็บอีกรอบนึงพ่อแม่พี่น้องคือมาอีกแล้วรอบนึงแล้วบัดนี้ให้อีพ่อเพิ่นนั่งนั่งขูดอยู่สาวสีก็ไปเก็บเอาอีกรอบนึงบัดนี้ค่ะเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี่ค่ะฝนตกมันมืดครึ้มอะนะมันบ่ค่อยเห็นเห็ดนะนะแล้วก็สวยๆมาสาวสีก็ไปอีกแล้วก็ให้พ่อเพิ่นนั่งขูดคนเดียวบัดนี้ค่ะสาวสีหาก็มาวังวังวังใดนี่เนาะแต่ก็บ่ได้เอาอันมื้อเช้านี่ก็บ่ได้ไปถ่ายหยังให้ให้เบิ่งดอกว่าฝนมันตกแฮงอยู่ย้านโทรศัพท์เปียกเนาะไก่มันเข้ามาไล่ไก่เดี๋ยวไก่นี่ก็ได้เนาะจับต้มสู่ เอฟ ซี กินเป็นหยัง <laughs> เนาะคือข้าวเฮือนดีแท้ป้าพี่น้องตกแท้ตกว่าเมื่อคืนนี่ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้านี่ก็ลินตกลินอยู่ก็บ่แม่นว่าลินแฉะๆแบบดินลินหน่อยๆพ่อแม่พี่น้องแบบแบบลินแฮง <laughs> อ้าวน้องสีลินไปได้ลินแฮงเนาะก็คือมันสิว่ามันตกแฮงก็บ่แฮงหั้นนะสิว่าลินก็บ่แม่นพอดีกลางๆบัดนี้พ่อแม่พี่น้องอ้าลมมาหนาวเนาะเครื่องเปียกนะคันกระโตไปเบิดตอนนี้แต่ว่าล้างให้มันแล้วก่อนเนาะแล้วแล้วก็สาวสีก็จะไปหาอาบน้ำบัดนี้พ่อแม่พี่น้องจักยามไหนได้สิแล้วนี่ ล้างอ่ะ ล้างแล้วก็ต้มไว้ ต้มแช่ใส่ตู้เย็นไว้ให้มันได้กินดุนเนาะ พอกินสองคนนี่ก็ทั้งแกงทั้ง อ่า ทอดทั้งอหย่างเฮ็ดหลายเมนูอยู่แต่ว่า <laughs> มันบ่เบิดเนาะเพราะว่ามันมันหลายป๊าดมันสิแม่นออกคักออกแน่เนาะเห็ดก็ได้ อยู่เทิงหูเฮือนนี่นะ ป่าข้างเฮือนนี่ใกล้ๆนี่ตกตกตั้งแต่ตั้งแต่พี่จนสุดปุ๊เนาะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันออกยาวไปเลยนะ แบบว่าเห็ดอันนี้มันออกหมู่ใหญ่เนาะเดือนกรกฎาเนาะเดือนเดือนเจ็ดนี่นะเห็ด แต่ว่าเห็ดโคนหั้นแหละเนาะแต่ว่าบ้านสาวสีอะมันจะมีชื่อเอิ้นเห็ดปวกขาวเห็ดปวกดำเห็ด เห็ดปวกจิกจังซี้นะ เนาะแต่ชื่อมันก็เห็ดโคนหั้นแหละ <laughs> เพราะว่าปีนี้ก็อิหยังก็อุดมสมบูรณ์เนาะบ่ว่าจะเป็น หมากม่วงหมากลำไย ปีนี้ก็จักอิเครื่องปลูกของฝังอะนะมันแบบอุดมสมบูรณ์ไปเบิดเนาะเห็ดก็ ออกหลายปีนี้ก็ได้ พอได้อยู่พอได้กินพ่อแม่พี่น้องพอได้หากินอยู่อยู่บ้าน คือแบบอัน อาหารป่าอิหยังก็มันมันมันมีเนาะ อ่า คือสาวสีมาอยู่บ้านนี่แม่นอยู่รายได้มัน มันอาจจะลดลงเนาะบ่แม่นลดลงมันได้น้อยเลยแหละเนาะ ราย รายได้แต่ว่า รายจ่ายสาวสีก็ลดลงคือกันได้ สาวสีก็บ่ได้จ่ายหลายส่ำที่แบบสาวสีเฮ็ดงานอยู่ ฝั่งไทยเดะ ฝั่งไทยเนาะคือสาวสีเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ เอฟของ เอฟของ หรือว่าอยากได้นั่นอยากนี่มันก็มีเนาะ แต่ว่าเราก็มีจำกัดไว้แหละเนาะว่า อันสมมุติว่าพันหนึ่งเนาะไว้ซื้อของเราก็ซื้อเลยอยากซื้ออิหยังก็ซื้อเลยแต่ว่างบมีแค่พันหนึ่ง <laughs> ในการซื้อของใช้เลยเนาะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็เก็บจั่งซี้นะ ใช้จ่าย แต่มาอยู่บ้านเราก็จั่งซี้แหละเราจะซื้อก็ซื้อแต่ของที่เราผลิตเองบ่ได้อย่างเช่น ปลาแดกแป้งนัว เกลือเนาะเออปลาแดกอันเรามีปลาเราก็ยังเฮ็ดปลาแดกกินได้ ก็คือน้ำปลาน้ำซีอิ๊ว น้ำตาล ผงชูรสจั่งซี้น่ะหาอันแบบเงินซื้อหั้นนะ เนาะแต่ว่าของเกาะของกินจั่งซี้ก็ตามฤดูมันเนาะ คืออย่างที่เห็นน่ะบางเทื่อสาวสีก็ถ่ายลงไปให้เบิ่งอยู่เนาะอาหารป่า กินนั่นกินนี่หาหากินไปจั่งซี้พ่อแม่พี่น้องอยู่อยู่บ้านหั้นนะ อันหลายคนเพิ่นก็บอกว่า เออ อันอยู่บ้านนั่นแหละหาหน่อหมกหน่อไม้กินก็ถูกเนาะ หน่อหน่อไม้มันก็หลายอยู่เดะหน่อไม้เนาะ มันก็แซ่บอยู่เดะทุกคนเลย บางคนก็อาจจะแบบดูถูกเนาะว่า สาวลาวนอกจากหน่อไม้เนี่ยมีอิหยังกินบ่จั่งซี้นะเนาะเพราะว่าคือหน่อไม้มันมันง่ายที่สุดแล้วแหละทุกคน อ่าปลูกในเรือนในซานเนาะหน่อไม้เลี้ยงน้องแบบมันมีหลายอ่าหลายสายพันธุ์ <laughs> หน่อไม้กันเนาะเราก็หามาปลูกไว้จั่งซี้นะ แต่เราก็สิเอิ้นหน่อไม้แค่หน่อไม้อย่างเดียว บางคนก็กินแต่หน่อไม้จั่งซี้นะ แต่ว่าสำหรับตัวสาวสีเองค่ะ หน่อไม้นี่ อาจจะเป็นแบบเมนูหลักๆเลยของของบ้านเนาะ คันบ่ต้มก็ผัดแบบมันเปลี่ยนเฮ็ดไปหลายเมนูเนาะ อันนี้ก็สาวสีว่าจะไปเอามาต้มอยู่เนาะหน่อไม้อันเขาเขาเอิ้นหน่อหน่อไม้ไผ่หยังอยู่ในป่า มันเกิดตามธรรมชาติเนาะที่มันเป็นหน่อแบบแข็งๆอันกาบมันน่ะแข็งแต่ว่าอันนั้นมันน่ะแซ่บได้เวลาต้มเนาะสาวสีไปหาเห็ดมื้อเช้านี่อันนั้นอยู่ว่าจะเก็บมาอยู่ <laughs> แต่ว่าวินาทีนั้นคือต้องเอาเห็ดก่อนหั้นนะเนาะหน่อไม้อันยังบ่สนจั่งซี้นะแต่ว่าไว้ใจอยู่ว่าเออต้องไปเอามาต้มไว้ ต้มก็คือต้มกินหลิ้นจ้ำแจ่วไปจั่งซี้นะเนาะต้มกินหลิ้นก็ได้หน่อไม้มันมีหลายอยู่เนาะเราอยากกินหลิ้นเราก็กิน ของกินมานั่งอยู่ก็กินแกะกินจั่งซี้นะโอ้ยพี่น้องอยู่บ้านก็ประมาณนี้ช่วงนี้ก็มันก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็จะดูแลยากแหน่หน่อยหนึ่งฝนตกพ่อแม่พี่น้องมันก็จะเหงาๆเนาะตัวที่มันแข็งแรงตัวที่มันอันนั้นก็อันนั้นไปเนาะมีไผแบบว่าทางใดได้กินเห็ดแล้วแน่เนาะก็เม้นมาแหน่เด้อเนาะทางบ้านสาวสีก็เฮ็ดออกเลย เอฟ ซี คนใดก็ว่าราคาตอนนี้เท่าใดเนาะช่วยเม้นมาแหน่เนาะว่า ราคาเห็ดเท่าใดเห็ดโคนเนาะแต่ว่าสาวสีไปหาเนาะอยู่บ้านมีป่ามีหยังแล้วก็มีคนหนึ่งเนาะเม้นมาบอกว่า ว่าสาวสีไปเอาเห็ดนะอันเขาเขาเจ้าบ่ให้บ่ว่าอันนี้ค่ะคือป่านาเจ้าของเด้อพ่อแม่พี่น้องป่านาสาวสีเองเนาะเพราะว่าเราก็อ้อมรั้วอ้อมหยังไว้ฮู้อ้อมไว้ตรงพุ้นคนก็บางเทื่อเขาเขาเจ้าก็เข้ามาอยู่เนาะป่าอันนั้นน่ะเข้ามาหาเข้ามาก้านอยู่เนาะแต่ปีนี้อะโอ้สาวสีกับพ่อเอาเรียบเบิดแล้วแหละ <laughs> แต่มาหาตามหลังก็ได้ดอกเพราะว่ามันออกหลายอยู่นะบางเทื่อเราก็บ่เห็นมันจั่งซี้นะเอ้าราคาเห็ดเป็นจั่งใดก็เม้นมาบอกสาวสีแหน่เด้อเนาะ คือแบบอ่ะสสีจะว่าจังซี่อันอยู่ฝั่งลาวอยู่อยู่อยู่บ้านนะคือแบบยามฝนนี่บรรยากาศอ่าเหลียวไปทางใดก็เขียวนะมันอุดมสมบูรณ์ดีว่าอะไรกันเนาะคันแบบว่าไผบ่ติถนนหนทางน่ะมาเที่ยวช่วงลงไร่ลงนาเนาะช่วงหน้าฝนนี่มันบรรยากาศดีอ่ะมันมันอุดมสมบูรณ์ดีอ่ะเนาะแต่ว่ามันติดอยู่ที่ถนนหนทางเนาะเพราะว่าทางเข้าบ้านก็ยังเป็นดินแดงอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอันนั่นก็จักสิจักปี โอ้ยอยากกินเห็ดเด้เป็ดก็เข้ามาแล้วโอ้บ่จักเป็ดบ่จักไก่บัดนี้โอ้ยไก่เข้าไปซะอันต้นมะฮุ่งบ่เนาะอันต้นมะฮุ่งนี่ซาซีก็ปลูกสามสองรอบสามรอบเลยเนาะสามสี่รอบปลูกก็ว่าได้ไก่เข้าไปซะพอพอดีมันติดมันกำลังงามเนาะไก่มันเข้าไปหาสะกินหั้นนะกินแมงไม้กินนอนอีหยังจักอย่างหนึ่งของมันนี่แหละปลูกแล้วปลูกอีกเนาะนั่นก็ได้โอ้ยครึ้มในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องสาวสีลมมายามใดก็จนสะดุ้ง <laughs> มันหนาวป้าพ่อแม่พี่น้องยามใดได้สิแล้วอันนี้ค่ะขูดว่ายากแล้วล้างก็ยากอีกเป็ดก็รอกินอยู่เลยนี่ว่าสิอาบน้ำสระหัวก็ยังบ่ได้อาบซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยมื้อเช้านี้เนาะตื่นมาลุกนึ่งข้าวแล้วอีพอเพิ่นแห้งแกไปแต่เช้าก่อนสาวสีเนาะเพิ่นเพิ่นไปเก็บเอาเห็ดก่อนสาวสีก็นึ่งข้าวนึ่งข้าวแล้วสาวสีก็ไปตามหลังบัดนี้ <laughs> ตื่นขึ้นมาฝนก็ตกคันฝนบ่ตกคือสิเก็บม่วนอยู่แต่ว่าขนาดฝนตกก็ยังเก็บม่วนอยู่ได้ <laughs> ทั้งม่วนทั้งหนาวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พ่อแม่พี่น้องล้างเห็ดล้างเห็ดเกือบสองชั่วโมงอันนี้ต้มสิต้มบัดนี้ต้มแล้วก็ใส่ใส่ตู้เย็นไว้เนาะป๊าดสาวสีนั่งใส่จนแบบเอายาหม่องยามานวดนี่เนาะมันมันล้าวไล่จนล้าวเนาะเกือบสองชั่วโมงมึงแน่หาก็แล้วอันนี้เขาก็ต้มหาก็ไปดังไฟเมื่อกี้นี้เนาะล้างแล้วแล้วก็ไปดังไฟเตรียมต้ม แต่ว่าเราบ่ได้ต้มเบิดได้พ่อแม่พี่น้อง อันเอามื้อวานนี่น่ะใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่ามื้อวานนี่ฝนบ่ได้ตกห่ำเด้ แต่ว่าเอามามื้อนี้อะฝนตกห่ำเนาะ มันอมน้ำหั้นนะ ก็เลยจำเป็นต้องแบบล้างต้มมัน ตัวนั้นน่ะไว้ตู้สดๆเลย ตัวนั้นค่ะ ขูด ขูด ขูดแล้วก็บ่ได้ล้างน้ำไว้ตู้เลยหั้นนะ จะได้กินสดๆโลด คันล้างน้ำเอาไว้ดิบ มัน มันอมน้ำอะนะ มัน มันบ่แซ่บเนาะ โอ้ย หนาวอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งเปียกเบิดครึมๆเนาะ นั่งล้างเกือบสองชั่วโมง สาวสีต้องกินยาต้าน กินยาอัน ดีหวัดแก้ไขต้านไว้แล้ว คันซั้นน่ะ เบิ่งทรงเบิ่งอาการตัวเองคือแบบ ออกร้อนอยู่ตอนนี้ <laughs> กระโตแบบร้อนอยู่ แต่ว่าหนาวเนาะ เริ่มสั่นแล้วพ่อแม่พี่น้องสาวสี นั่งเคยเกือบสองชั่วโมงเนาะ อ้าพี่น้อง กลัวสิแล้ว อ้าว โอ้ย เอาไปต้มบัดนี้ เต็มหม้ออันเนี้ย กว่าจะแล้ว <laughs> นี่ ต้มแล้วก็เอาไปเอาไปใส่ตู้ ทุกคนเอ้ย สภาพสาวสีค่ะเบิ่งแหน่ เปียก สภาพคือแบบ <laughs> ยังบ่ได้อาบน้ำเลยซ้ำ <laughs> โอ้ย สาวสีเบิ่งไปอาบน้ำก่อนไปถอดตัวเองออก มันเปียกมันหนาวมันสั่นตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเรื่องเฮ็ดเรื่องหยังกันเนาะสองมื้อแล้วกับเฮ็ดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง <sighs> ลายจนบ๊ายบายอยากถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง ไปอันนี้ก็คลิปนี้เดี๋ยวสาวสีปิดคลิปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไปบ๊ายบาย <laughs> สวัสดี